ครับผมจะถ่าย พระ ลำพูนดำนะครับ ผมจะถ่ายสององค์ให้ดูสององค์ พร้อมๆกันเลยนะครับ ปล่อยไม่แพงนะครับนี่ ราคาเป็นกันเองเลยนะครับ สององค์นี้ ดำกับเหลืองนะครับ สวยงามจริงๆนะครับผมจะพลิกด้านหลังให้ดูนะครับ ด้านหลังให้ดู ดูหน้าแล้วมาดูข้างหลังนะครับ ของเก่าโบราณแท้ๆเลยนะครับ กูลำพูนนะครับพระลำพูน มันมีหลายพิมพ์นะครับพิมพ์แตกต่างกันแต่ละพิมพ์แต่ละพิมพ์นะครับ แล้วแต่คนจะชอบพิมพ์ไหน นะครับแต่อยู่นี่ไม่มีสององค์นะครับ สวยจริงๆนะครับ สวยงามจริงๆนะครับผมจะยกขึ้นมาให้ดูนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ดูลายมือสิครับลายมือคนโบราณทำ เขามือกดเอานะครับ เดี๋ยวท้ายๆผมจะบอกเบอร์โทรนะครับ ผมอยู่ร้อยเอ็ด นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ชมก่อนดูก่อนนะครับ ดูภาพรวมเลยนะครับ ถ้าต้องการก็ติดต่อได้เลยนะครับผมอยู่ร้อยเอ็ด ราคาเป็นกันเองนะครับทำไลน์เข้ามาเลยนะครับ ทำ add ไลน์เข้ามาเลยนะครับผมจะบอกเบอร์โทรเลยนะครับ 0982907935 นะครับเป็นเบอร์โทรผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ทำ add ไลน์เข้ามาถามเลยนะครับ ว่าถ้าต้องการพระอะไรก็ โทรถามได้เลยนะครับ ถ้าจะเอานะครับถ้าไม่เอาก็ไม่ต้องโทรนะครับ ถ้าไม่เอาก็ไม่ต้องโทรเพราะว่าไม่มีเวลาคุยด้วยนะครับ ถ้าจะเอาก็ติดต่อได้เลยนะครับ 0982907935 นะครับ ถ้าไม่ชอบก็แล้วกันไปนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลย โทรได้เลย ถ้าไม่สนใจก็แล้วกันไปนะครับ นะครับ ขอบคุณครับ